เดี๋ยวเราเลี้ยวนี่เหรอ มาน้ำก้อยค่ะ
ตอนนี้เราสองคนนะครับอยู่ที่บ่อเลี้ยงกุ้งครับเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งของเกษตรกรที่แสมดำนะครับที่เขตบางขุนเทียนที่เป็นอีกหนึ่งจุดอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่ได้รับความเดือดร้อนจากปลาหมอคางดำนะครับคือเลี้ยงกุ้งอยู่ดีๆเนี่ยแล้วปลาหมอคางดำก็อยู่ตามธรรมชาติแหล่งน้ำธรรมชาติ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ปล่อยน้ำเข้ามาในบ่อแล้วก็มีปลาหมอคางดำเนี่ยติดเข้ามาในในบ่อนี้ด้วยแล้วก็เข้าไปทำลายกุ้งที่เขาเลี้ยงเอาไว้เสียหายหมดเลย
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นปลาหมอคางดำที่เขาจับมาจากบ่อเลี้ยงกุ้งก็คือกำจัดมันให้หมดก่อนให้หมดบ่อก่อนก่อนที่จะเอากุ้งเนี่ยเข้าไปเลี้ยงใหม่ในบ่อ
อืม ค่ะจริงๆเนี่ยทางเกษตรกรเนี่ยเขามีการให้คนมาจับปลาหมอคางดำไปตั้งแต่ช่วงตีสามตีสี่แล้วใช่ไหมคะพี่ตุ้มแล้วยังเจอปลาหมอคางดำอยู่เลย
ครับผมคือว่าปริมาณ ปริมาณจำนวนของปลา ในบ่อนี้มันเยอะ
อืม
คือว่า เกษตรกรก็ต้องรีบจับเพื่อแข่งกับเวลาและก็น้ำที่ขึ้นลง
ค่ะ
นะครับเราต้องเราถึงต้องทำงานในระยะเวลากลางคืนเช้ามืด
อืม
เพื่อให้ทันกับน้ำ
ค่ะ
นะครับด้วยปริมาณปลาที่ที่มาก ทำให้เราเสียเวลาในการขนส่งอะไรต่ออะไรเนี่ยมันต้องใช้เวลาหลายหลายหลายชั่วโมงอยู่
เฉพาะวันนี้เนี่ยเราขนไปแล้วกี่รอบคะ
เฉพาะวันนี้เราขนไปแล้วสองรอบ
ค่ะ
นะครับอยู่ที่ประมาณเกือบสามตัน
ค่ะ
สามตันที่จับได้ มันจะถูกส่งไปไหนครับ
ไปไปขายได้คือที่ตลาดทะเลไทย
ครับ
ครับผมมีแพที่รับซื้ออยู่
อ่า
ครับปลาของเราเนี่ยปัญหาของพวกเราคือว่า
ค่ะ
ครับ
ปลาไซส์อย่างนี้มันเล็ก
ไซส์มันเล็กอืม
นะครับมันเล็ก
ครับ
แล้วมันมีจำนวน มาก แล้วมันได้ราคาเพียงที่เราขายณปัจจุบันเนี่ยเราได้เพียงราคาโลละห้าบาทเราคือเขาซื้อรวมเลยเนี่ยคืออย่างเงี้ยเราเราถ้าปลาอย่างเงี้ยเราไปขายทะเลไทยเราก็ยังได้เป็นสิบบาทสิบกว่าบาท
ครับ
นะครับ
อืม
มันก็จะไปถัวกับราคาดึงปลาราคาห้าบาทของเราขึ้นมา
อืม
ค่ะ
ครับนอกจากซื้อเนี่ยเคยเคยเคยเอามันไปกินไหมหรือว่าเอาไปแปรรูปเพื่อที่จะเอามากินไหมฮะ
อืม
เราก็ได้เราก็เอามาเอามาแปรรูป
ค่ะ
เราก็แปรรูปทำเป็น
อ๋อ
ทำอะไรบ้างอะคะ
ปลาแดดเดียวนะครับ
อืม
ครับ
ทำเป็นปลาแดดเดียวแกงต้มแกง ได้หมด
อืม
แต่ด้วยรสชาติของเขาไม่เป็นที่นิยม
ค่ะ
อืม
เราเจอปัญหาปลาหมอคางดำมากี่ปีแล้วคะเราถึงเจอขนาดหนักขนาดนี้อะค่ะ
เจอประมาณหกปีแล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับประมาณหกปี
ครับหกปีก่อนกับตอนนี้เนี่ยปัญหามันมันรุนแรงขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับ
ปัญหาที่ว่ารุนแรงเนี่ย ในระยะสองปีถือว่าวิกฤต
ครับ
เพราะว่าปลาพื้นถิ่นของเราหายหมด
ค่ะ
อืม พี่ตุ้มเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ากระบวนการที่จะกำจัดปลาหมอคางดำเนี่ยเอาเอาปลาหมอออกจากบ่อเลี้ยงกุ้งเนี่ยเขาเริ่มยังไงแล้วก็ไปสิ้นสุดตรงไหนยังไงครับ
ครับผมคือว่า วิธีการของ พวกเราอะนะ
ครับ
ค่ะ
คือว่าจากอวนเนี่ยจากอวนที่เราเราปูเราปูไว้ในร่องเนี่ย
อวนอ่ะ ค่ะ
ครับ
เราจะลดน้ำให้แห้งกว่านี้
อ่า
อืม
นะครับเพื่อปลาทั้งหมดจะมาตกอยู่ในร่องใช้เวลากลางคืนนะครับเราก็ค่อยๆไล่
อ๋อ ครับ
ไล่ด้วยใส่กระชาบางๆเพื่อให้เขาหนี
อ่า
นะครับหนีมาเพื่อมาเข้ารวมอยู่ในอวนของเราเนี่ย
ครับ
คือจุดสุดท้ายที่เรากำจัดและตักขึ้น
ค่ะซึ่งช่วงที่เราโรยกากชาเนี่ยค่ะเขาจะเมา
ใช่ครับ
แล้วเขาก็จะ
หนี
เอาปากเขาเรียกอะไรนะคะพ่นพ่นไข่พ่นลูกเขาออกมา
อ๋อคือ ใช่ใช่เขาก็จะบ้วน
อืม
ค่ะ
บ้วนไข่หรือบ้วนลูกเล็กๆเนี่ยออก
ครับ
ออกอยู่ในนี้
ครับ
นะครับ
แล้วลูกเขาตายไหมคะ
และ ไม่ตายครับ
ก็เขาก็ออกไปอยู่ในน้ำต่อแล้วก็ไปเติบโตอย่างเงี้ยเหรอคะ
เพราะ ใช่ ใช่แต่ว่าขั้นตอนสุดท้ายของเราคือ
อ๋อ ค่ะ
เราจะสูบน้ำออกทั้งหมด
อืม
อืม
เพื่อให้บ่อเนี่ยแห้ง
อืม
คือแห้งเลยปราศจาก ปลาทั้งหมด
เดี๋ยวจับปลาไปหมดปุ๊บเราก็เอาน้ำให้เขาออกไปจากพื้นที่รอให้แห้งซึ่งถ้าแห้งเราก็จะเป็นแบบนี้
ตรงนี้ถามว่าแห้งหรือยังยังไม่แห้งเป็นที่พอใจของเราแต่ด้วยด้วยสภาพเวลาอากาศ
ค่ะ
คือหน้านี้เป็นหน้าฝน
ค่ะ
ครับ
เราไม่สามารถที่จะทำได้แห้งมากกว่านี้
อ่า
อืม
แต่เราก็สามารถที่ว่าเรากำจัด
ค่ะ
ใช้กากชากำจัด
ครับ
ค่ะ
ให้ลูกพันธุ์ปลาไม่ไม่มีอยู่
อืม
ครับ
เรามั่นใจว่าไม่มีอยู่ในบ่อเราแล้วแ
ครับ
ค่ะ
ต่ถามว่าพอกองระดับหนึ่งเนี่ยผมก็ยังสงสัยที่ว่า
อืม
แล้วทำไมมันมันมันมีลูกพันธุ์ปลาเล็กๆ
มันหลุดมาหรือเปล่าคะเพราะว่าตัวไข่เขาแล้วก็ลูกเขาเนี่ยมันเล็กมากจริงๆมันมีโอกาสแบบหลุดรอดเข้ามากับน้ำไหมคะ
อ่า
ผมคิดว่าฟาร์มเล็ดลอดเนี่ยอาจจะเป็นไปได้เราเปิดน้ำที่ว่ารินเข้ามาเนี่ยเราก็ใช้อวนนะใช้อวนกอง
เออ ครับ อืม
กองระดับหนึ่งแต่ผมก็ยังความเป็นความเชื่อความสงสัยของผมเหมือนกันว่าปลาชนิดนี้มันอาจจะ
อ๋อ
บ้วนไข่ที่ว่าตอนที่ว่าเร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 าโปรยกับชาเนี่ยมัน
โรย
ครับ
อาจจะทิ้งอยู่ตามแอ่งแล้วคลุกกระดินอยู่เนี่ย
ค่ะ
อ่า
ในระยะเวลาประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยพอ เขาอาจจะทนเขาอาจจะทนอยู่ได้
อืม
อืม
พอเราน้ำเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเกิด
เราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเราตากเอาไว้อะถึงเราจะตากเอาไว้แต่ตอนที่มันจับแล้วก็พ่นไข่ออกมามันอาจจะฝังดินอยู่แล้วก็กลายเป็นตัวขึ้นมาก็ได้
ใช่ ครับผม ใช่ใช่
อา
เนี่ยตรงนี้ผมผมยังสงสัย
ค่ะ
ครับ
เราก็ทำได้วิธีเดียวคือว่าเราไม่ต้องการเลี้ยงไม่ต้องการให้อยู่ในบ่อเราเราก็กำจัดออก
ค่ะ
อืม
อืม
ก็คือกลายเป็นลำบากทั้งคนเลี้ยงกุ้งที่ทำอาชีพเป็นอาชีพแบบนี้เป็นบ่อแบบนี้แล้วก็คนที่เขาอยู่ข้างนอกที่เขาอาจจะจับปลา ไม่ได้เอาเป็นเป็นอาชีพแต่ว่าได้พอกิน
ใช่ใช่
ได้พอขายเล็กน้อย
ใช่
กลายเป็นปลาหมอคางดำมายึดพื้นที่ปลาเดิมซะหมดเลยจะขายก็ขายไม่ได้ราคาจะกินก็กินไม่อร่อยอีก
ใช่ ครับ
อืม
อืมค่ะ
นี่แหละปัญหาที่ที่กระทบต่อระบบทั้งบ่อเลี้ยงและระบบนิเวศในคลอง
ครับ อืม
ปัญหาเนี้ยมันผมว่ามันรุนแรงนะ
ครับ
ค่ะ
ต่อไปถ้าเรายังกำจัดเขาไม่ได้หรือทำให้เขาลดน้อยลงไม่ได้เนี่ย
อืม
ผมถือว่าเป็น วิกฤตของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ
ออกมา
ตอนไหนอืม
ราคา